สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริหารงานโดย นางรัชนุช สละโวหาร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บุคลากรในสังกัด ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 7 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษารวม 340 คน สถานศึกษาในสังกัด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยาจำนวน 1 แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจำนวน 16 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 209 แห่ง ห้องสมุดประชาชนจำนวน 15 แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจำนวน 2 แห่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 ด้านดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการชี้แนะและอำนวยความสะดวกให้แก่บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภทโดยไม่มีภาระค่าใช้จ่าย เพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวางรู้เท่าทันพัฒนาการของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็มชีวิตให้แก่ตนเองหรือเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยอาจได้รับการรับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสม 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กระตุ้นให้บุคคลทุกช่วงวัยทุกอาชีพใฝ่เรียนรู้ หรือฝึกฝนในเรื่องที่ตนถนัดหรือสนใจเพื่อการพัฒนาศักยภาพ ทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านสำหรับการประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การดำเนินชีวิตอย่างผาสุก หรือการร่วมกันพัฒนาชุมชนของตน มีระบบแนะแนวการเรียนและการประกอบอาชีพเพื่อให้ผู้เรียนได้วางแผนให้สอดคล้องกับความถนัดของตน 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการเรียนรู้สำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในสถานศึกษาด้วยหลักสูตรที่สอดคล้องกับพัฒนาการของโลก และตามความต้องการของผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดหรือความสนใจของตน การประเมินผลเพื่อให้ผู้เรียนได้รับคุณวุฒิทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยต้องไม่ใช้วิธีการทดสอบความรู้ในทางวิชาการแต่เพียงด้านเดียว และมีการร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาเพื่อสนับสนุนการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ขับเคลื่อนงานการจัดการการเรียนรู้ในทุกกิจกรรม โดยเบื้องต้นได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรทุกระดับเพื่อให้บุคลากรทุกคนได้พร้อมด้วยความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ด้วยหัวใจของการเป็นผู้ให้บริการ ที่เข้าใจเข้าถึงพัฒนา โดยมีเป้าหมายเดียวกันคือ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุขพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่มุ่งตอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีตามวิสัยทัศน์ประเทศไทยที่ว่า ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง